นี่ไงโดนดิ กระทืบเครื่องครับผม ได้กระทืบไม้ดิ โอ้โหกระตุกจัดเลย คนเจ็บอยู่แถวนี้นะ นี่คนเจ็บหายครับท่านผู้ชม เหมือนได้ยินเสียงคนเจ็บแถวตู้นะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห อยู่นี่ไม่เนียนนะเราเนี่ย โอ้ โอ้โห กระตุกจัดเลย เอาละครับ วันนี้เราจะมาเล่นเฟดดี้กันนะครับผม เราก็ตามหา เซอร์ที่มาโดนคุมเครื่องนะครับ
Okay.
ส่วนมากเซอร์จะอยู่ทางคุมเครื่องนะฮะ อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก เมื่อกี้เห็นเซอร์วิ่งนะ นี่ไงโดนดิ กระทืบเครื่องครับผม ได้กระทืบไม้ดิ โอ้โห กระตุกจัดเลย คนเจ็บอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย คนเจ็บหายครับท่านผู้ชม เหมือนได้ยินเสียงคนเจ็บแถวตู้นะ นี่ไง นี่ไง โอ้โห อยู่นี่ไม่เนียนนะเราเนี่ย โอ้ โอ้โหกระตุกจัดเลย โอเคครับผม warp ไปครับผม
Okay.
เฮ้ เฮ้ กระทืบเครื่องก่อน แล้วก็ไปครับผม ปล่อยให้คนช่วยเลยครับ นี่ไงโดนไปดิ โดนไปดิครับผม อย่า warp ไม่ได้นะ warp ครับผม
Okay.
warp เสร็จ ก็จะเห็น survival นะฮะอยู่แถวนู้นนะฮะ นี่ไง ย่องอะไรย่องอะไร ย่องอะไรมานี่ดิ ไปไหนครับอาจารย์ ไปไหนอะ โอเคครับกระทืบเครื่องครับ มีคนไปช่วยหรือเปล่า อุ้ยเมื่อกี้กระตุกนะ อุ้ย โอเคมีคนช่วยถ้ามีคนช่วยก็ ว้าไปเลยครับ
Okay.
และอีกคนหนึ่งก็จะไปช่วยอีกคนนะฮะ ไปไหนอะไปไหนอะตัวเนี้ย เอ้าอีกคนตายเลย ติดสโลดิครับผมโอ้โหติดสโลดิ อ่ะเอ้ยกระทืบไม่ได้นี่วะ มีคนอยู่แถวนี้ อะไรอ่ะอะไรน่ะอะไรน่ะฮะ มานี่ดิห้องวีเลยมา ไปโรงแรม5 ดาวไป อุ้ยติด ว้าตามเครื่องเลยครับผม
Okay.
ไม่มีวะ ไม่มีคนเลยนะครับคุณผู้ชม ไม่ไปไหนอ่ะโอ้เจอแล้วเฟิร์นหมินเฟิร์นหมิน เฟิร์นหมิน อะไรอ่ะ เฟิร์นหมิน เดือนดึงดิครับผม <laughs> เรียบร้อยครับโดนดึง ไปครับผม โดนดึงโดนดึง โอ้โหเก็บไปอย่างที่เรียบร้อยครับผมเก็บ4ครับผม แบบไม่ยากเย็นเลยครับ โอ้โห เก็บ4ในเวลาอันสั้นนะครับ18,000นะครับเพราะว่าเกมไวไปหน่อยนะฮะ อันนี้เกมเร็วเกินนะ โอ้บวก1ไปที่เรียบร้อยครับผม โอเคครับ เราดูเลเวลนะครับ ช่วงนี้อีเวนต์คูณ3นะครับ ดูครับว่าจะขึ้นไปเลเวลเท่าไหร่ผมอยาก ส่วนตัวผมนะอยากขึ้นไปเลเวล40แต่ไม่ถึงไม่รู้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงละ เดือนแค่2เวลนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ เฟดดี้โคเกิลนะครับหรือว่า The Nightmare นะฮะ สายวางหลุมนะครับสนุกกันหรือเปล่านะครับ สำหรับวันนี้แล้วก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า